ลงมาคืออะไรสูงจังเลย <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง น้องขวัญใจเมืองสุรินทร์พบกับสาวน้อยขวัญใจค่ะ ใจไปโรงเรียนเหรอ อ๋อ ไปไปไป เข้าเรียนเข้าเรียนเยอะเยอะเยอะค่ะเยอะ โอ้ ใจไปแล้วจ้านี่นะคะโรงเรียนบ้านตาทิศไปขวัญใจ หลบทางให้คนสวยเด้อคนสวยจะไปแล้ว โอ้ขวัญใจไปแล้วจ้า นี่ ไปเดินไปขวัญใจที่ขี่ขึ้นรถไหมขวัญใจขี่รถไหมเนี่ย มาโรงเรียนไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนมาเลย เด็กนักเรียนอะไรอย่างนี้เนี่ย ไหนกระโปรงกระเป๋าหนังสือปากกามีหรือยัง โอ้โหมันจะมีโต๊ะเรียนที่นั่งสำหรับขวัญใจหรือเปล่า นี่แม่จ๋ามาส่งขวัญใจเข้าเรียนแล้ว แม่จ๋า อืม
ไม่ตักบ้าเลย
อืม โอ้
ไปกินยา
กินยากับแม่ โอ้สนามเด็กเล่น โอ้ อ๋อ เด็กหญิงขวัญใจ หนูขึ้นปีนอะไรขวัญใจ
คุยกันก้นเนี่ยไอ้ เป็นอะไรกันตุ้มนั่นนี่ เนี่ยบันนี่ เอาคุยมาแล้วก็เรียนที่ชอบเลย รู้นางงามชอบนา
ให้แม่กินก่อนขวัญ แม่กินหญ้าก่อน นี่โชว์เลยขวัญใจชอบโชว์ชอบขึ้น มีให้ขึ้นขวัญใจก็จะขึ้น
แต่ก็นุ่มหมด ตรงที่ประชุมอบต
อ๋อ
เออไปแล้วโอ้ยมันจะลืมวันกัน้
โอ
ที่ในเด็กเต้นละ แต่มันฟังเลยไม่เละ เออ
น้องขวัญ หนูแม่ก็โอ้โหไม่ห้ามอะไรลูกเลยนะ อ๋อ ขี่ขี่ขี่พี่ขวัญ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 เดี๋ยวแตกของเขา เอาออกก่อนเอาออกก่อนถอยก่อนถอย
ถอยถอย
ถอยถอยถอย ถอยก่อนถอย อือ
มามา
เดี๋ยวเราไปกินที่อื่นนี่มากินฝั่งนี้กินอะไรตรงนี้หน่อย
ถึงมามา
ลงมาขวัญ
มานี่เร็วมานี่เร็ว
โอ้
มานี่เร็ว
เฮ้ย
ขับรถวิ่งเรื่องมาก่อนไอ้พวกกันเลย
เอาหนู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 พี่ขวัญขวัญใจไปไหนนะออกมาขวัญใจออกมาเออเออ ดู เออ เนี่ยอยากเล่นเหรอโน่นะขวัญใจอยากไปสนามเด็กเล่นแล้วโอ้โอ้ยโอ้ยดื้อดื้อ เออ หนูนะมีเพื่อนๆมาดูขวัญใจด้วยนะหนู โอ้ นี่เพื่อนๆก็มาโรงเรียนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยถ้าปล่อยนะเพื่อนๆมี <laughs> ตัวแบนแน่เลย
หาโน่แล้วนี่เราไปหาโน่แล้วนี่ ตัด ตัดไปหาตัวเลย แม่มันจะตกมันหรือเปล่า
รู้ไหมเนี่ยน้องเขาชื่ออะไรน่ะ
ขวัญใจ
เฮ้ย ชื่อน้องขวัญใจ
มาเล่นสิครับ เอาแต่ว่าแม่มาช่วยไหม มาลิมาลิ มาลิ เอากินยาเจ้าชู้เข้าไป กินยาเจ้าชู้ เฮ้ยเมื่อกี้ตัวนี้มันกินยาเจ้าชู้ขวัญใจ
<laughs> เด็กๆดีใจใหญ่เลยโอ้
ไม่ยาทำไม เอาเอามัดโบด้วยมัดโบ โบไหนเนี่ยเนี่ยเห็นสูงจุกจุกไหม จริงๆเขาเอาไปเดินไปไกลเลย ตั้งไปเลย
โอ้ เออ <laughs> โนวิ่งแรงเลย
เมื่อกี้เห็นนะเองเห็นแล้วจับ
จับน้องขวัญใจขวัญใจเชียงเลย เจ๊บอกหวัดดีเพื่อนเพื่อน หวัดดีเพื่อนเพื่อน
ตาเห็นโบมันยังเห็น
<laughs>
ไอ้เห็นที่มันมัดผมจุกยัง ไม่ห่วงแต่ผู้ใหญ่แต่มันไม่ห่วงลูก
เฮ้ย ชอบใจเลย ดีใจนะได้ออกมานอกบ้าน ชอบ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เราขอเราขอเราขอมามาไม่ต้องขอเอามาใส่ เอามาใส่ ไม่จะเอาไป เดี๋ยวที่จับมันแล้วมันร้องมัน จะว่าจับ ให้มันออกมา
ขวัญใจเขาให้มาโรงเรียนเขาไม่ได้ให้มานอนเล่นนะเนี่ย
เฮ้ยมาโรงเรียน
ขวัญใจงอแงแล้วนะคะ พี่โยกพี่โยกพาหนูกลับบ้านเถอะหนูไม่อยากไปเรียน
ใจ หัวใจ
โน
เฮ้ยทำยามันกูแตกไปแล้ว
่ โน่
ไหน
เด็ก
ลอยโอ้ทำยา
เด็กน้อยงอแงนะไม่อยากเข้าเรียนกับเพื่อนๆ โอ้ย
ลื่นล้มแบบไม่วันระวัง ไม่มึงเดินมาดีๆมึงเนี่ย เดินมาดีๆก็ลื่นล้มได้ยังไง
เออ เอาเถอะขวัญใจ เออ ขวัญใจเนี่ยเพื่อนๆมาหา <laughs> หนูนะดูเพื่อนๆรุ่นอนุบาลน้องขวัญใจเลยนะ เฮ้ยขวัญใจ มอง เฮ้ย เอ้ยใจ
ดูในโทรศัพท์ ไปแล้วตามตามมันไปแล้ว เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยมาแล้ว
ทำไมยัง
ตาม
เฮฮาเสียงดังลั่นโรงเรียนเลยขวัญใจเนาะ ทางโรงเรียนนี่มีขวัญใจขวัญใจขวัญใจนะคะโอ้ เนาะขวัญใจสนุกนะนางนางก็สนุกนะมีเพื่อนๆมาหยอกล้อมาเล่นด้วย
จะกลัวทำพึ่ง เอาบ่ใจต้องใช้กับโตตื่นเลยเอาบ่เอาบ่คนใจ ยศไอไหมมือไหม
อันนี้คือแค่ขนาดไม่ปล่อยนะยังขนาดนี้ถ้าปล่อยนะโอ้ยขวัญใจหมุนอุ้ยปุ้ยเต็มโรงเรียนเลยนะ
คนใจเป็นยักษ์โรงเรียน ว้าว
<laughs> สนุกเขาแหละ เออสนุกอะลิงน้อยอ่ะ
พอไอ้มันจะไปไม่เมย์ของเราไม่หรอ อะไรโอ้ย เราเป็นสีฟ้าเราเป็นสีแดง เมย์ไทย ยายย
นู่ขวัญ
จะกลัวทำซื้ออะไรหรือเอ๊ะต่อยต่อย พอใจจะขึ้น และจะไปทุกได้แต่ กลัวจริงๆขวัญใจ กับแม่มะลิ แม่เป็นน้องแม่มาชื่ออะไร อีมะลิ วันนี้ เออดูน้องขวัญขวัญใจมัดบอล
นู่น นู่น ลงมาคืออะไรสูงจังเลย
เฮ้ย
<laughs> แม่มะลิก็หยอกน้องนะหยอกน้อง เออ
เช้าปี ตามใจไปเลย ตามหัวใจไปตลอด ไปตลอด ตึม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  ตึม พี่พี่ตี้
<laughs> เดี๋ยวน้องๆมาเดินตามขวัญใจฮะเนาะ
พี่ตี้นี่ห้องที่เรา
ไปไหน อ๋อ ห้องหนูบอก ห้องอนุบาลนะคะ โอ้
เอ้ยเดี๋ยวเล่นกับตังตอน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 
ขวัญใจปวดอึ <laughs>
นั่งอยู่ กดออดกดออดกดออด มาต้องเข้าไปทำอะไรกันเนี่ย เล่นทำไมมึงขายดิเล่นทำไมก็โดนอ่ะจ๊ะ มาแล้ว มาหาบัว ได้เดี๋ยวนะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มาแล้ว กลัว เอามาจะไม่ทำอะไรเลย พี่ดำ พี่ดำ พี่ดำแล้วนะพี่ตี้ใช่ไหม พี่ดำ แล้วพี่ตี้